อะโวคาโด
ปลูกอะโวคาโด
ปลูกอะโวคาโด
โอ้
แต่ว่างวดที่แล้วปลูก <laughs> บ่เป็น <laughs> ฮัลโหล เออ มาจากนอร์เวย์ครับผม เออ มาปลูก มาชมสวน เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี มาจากประเทศนอร์เวย์
ไปไปผุนเลย
ฮัลโหล
ปลูกไปผุนเลยก็ได้อยู่
วันนี้มีมีแขกครับเยอะนะครับเนี่ย มาปลูก
<laughs> เอฟ ซีเอฟ
อะโวคาโด
ซี
Avocado. Very good.
มาจากนอร์เวย์
Yeah.
นอร์เวย์
Norway.
โอเค
Hello, I'm from Norway and I visit uh, this farm and they have many trees and now we buy avocado,
อะโวคาโด
four pieces, and after few years I hope they will get avocado to eat, to sell.
มีดก็บ่เอามาบัด
This is clever people.
โอเค
Yeah, very good.
Very good. Yeah, yeah.
Mm.
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ อะโวคาโด
เฮ็ดแบบไหนปะ
ที่เราปกติเป็น คนที่ชอบอากาศหนาวเนาะ ชอบอากาศหนาว
อะโวคาโด
อ่า โอเค ต้องต้องถม แน่นๆเนาะ
เอาให้รอดเด้อ
<laughs> อะโวคาโด
Make sure they still alive.
I think it will be good.
โอเค
Put there before we dig. We find rest and we set here like, and we find it then after digging hole. It's a plan.
Okay. What do you think?
I think if we find, I go for more.
จะเอาต้นนั้น
Then we see. I,
What do you think? You want you want to make them together or not?
I, no, they have to stay, they have to stay four, five, six meter.
ปลูกปลูก ใกล้กัน เออ What do you think here to here you okay or not?
Yeah.
เอาใกล้กันก็ได้
I think,
มาจังซี่นะนี่นี่นี่นั่นเอาไปปลูกหมองนั่น
yeah, that, then, then maybe one there and maybe one there, something.
But this I think it's called to durian tree.
You have to find out, you know. Not.
<laughs>
ว่ายน้ำเลยไป
โอ้ <laughs> มันสิขุดเองเลย อาจจะอยากไล่เสียงเครื่องแง่จักหน่อยเด้อพี่น้องเลย เพราะว่าเขากำลังตัดไม้อยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
It's important to dry it sometimes, draining, like the water go down.
เออ
Yeah.
ตอนนี้ก็จะให้ เออ โอ เค
Thank you.
<laughs> thank you thank you อ่าโอเค อันนี้ต้นที่สี่ <laughs> เออเออ good good thank you thank you
I'm happy.
I happy thank
I'm happy.
uh, thank you
Welcome.
เอ่อ ต้นที่สี่ อะโวคาโด มื้อนี้เขาก็ได้ เอฟ ซี มาจาก ต่างประเทศ มาช่วยปลูกนะครับนี่ มาจากประเทศนอร์เวย์ครับผม <laughs> อ้าวต้นที่สี่แล้วอะโวคาโด
Be strong.
อ๋อ
Make many avocado for many years.
อะโวคาโด อ๋ออ๋อ
Yes.
อ๋ออ๋อ thank you thank you
Thank you.
เออ เออ ปลูกแล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่ ก็รออีกจักเดือนหนึ่งนะครับ มันติดแล้วเขาก็จังใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ก็ อาศัยต้นกล้วยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงเป็นโฮมให้ ต้นอะโวคาโดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บักสีดาแดงนะครับนี่บักฝรั่งสีม่วงนะครับ เออ
เขาเอิ้นอีหยังเกาะ
ฝรั่ง
หงเป่าคือบ่หรืออีหยัง แม่นบ่ บ่มีติดไป
ว่า
มันจะติดแต่ราคา
เอ่อ
แดงอนุอโยธยา
แดงอโยธยาป่ะ
เออ
อ๋ออ๋อ แดงอโยธยานะครับ ต้นใหญ่ เออภาพมัน อัน แดดเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นภาพชัดบ่น้อ
ปลูกยามกลางเว็น
ปลูก ตอนบ่ายๆ
ปลูกช่วงบ่าย <laughs> บ่มีเวลาติล่ะ
ปลูกช่วงบ่ายพอดี พอดีครับตั้ง
<laughs>
เอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมเลยครับ ก็เลย
ต้องใส่ตอนบ่ายเลย
เอ่อ
<laughs>
เอาต้นไม้มาปลูกนำนะครับทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ซื้อต้นไม้ให้นะครับ ปลูกนะครับ อะโวคาโดครับ ฝรั่งม่วง
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึก
เอฟซีเพิ่นอยากปลูก เอ่อไว้เป็นที่ระลึก
<laughs>
เอ่อมาจากนอร์เวย์ครับผม
ซื้ออันต้นไม้มาเพาะ
เออ เดี๋ยวยังหาแนวปลูกอีกเที่ยหนึ่งเนาะยายจอยเนาะ
อืม
อ่าโอเค ใส่สายน้ำพุงอีกบ่ยายจอย
ซื้อ ใส่สายน้ำพุง ใส่มานี่คลองนี่มานี่ไปนี่
เออ ก็เลยปลูกไว้นี่ไว้ก่อน
ก็เลยปลูกไว้นี่ก็
ก็ต้องรดน้ำก่อนที่คัน
รดน้ำก่อนแล้ว
อ่าโอเค
ได้จักนาที
แล้วครับชีวิต
ได้จักนาทีเพิ่น
ชาวสวน หลังจากปลูกอะโวคาโดแล้วนะครับก็ เข้าห่มพักผ่อนครับผมเดี๋ยวสิว่านแหกินจักบาทกัน <laughs> เออเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วแดดร้อนมากเลยพี่น้องเอ้ย